วี BTS งดการเคลื่อนไหวในระหว่างคอนเสิร์ตออนไลน์ BTS Permission to Dance on Stage เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ขา สวัสดีทุกคนค่ะ ในช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.นะคะ เวลาไทยหนุ่ม BTS ค่ะ ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกนะคะ ที่มีชื่อว่า Permission to Dance on Stage เป็นการสตรีมพร้อมกันทั่วโลกค่ะ ในวันที่ 24 ตุลาคมคอนเสิร์ต Permission to Dance นะคะได้มีการแสดงออกมาเป็นที่เรียบร้อย และหลายคนนะคะก็คงคิดถึงบรรยากาศที่ร้อนแรงสนุกสนานไปพร้อมๆกันค่ะ BTS นะคะได้มอบความสุขให้กับแฟนๆทั่วโลกพร้อมกัน ในขณะเดียวกันค่ะแฟนๆหลายคนก็คงอยากรู้ว่าทำไม วี BTS ในคอนเสิร์ตนะคะถึงไม่เต้นนั่งร้องเพลงอย่างเดียว วี BTS ค่ะงดการเคลื่อนไหวในระหว่างคอนเสิร์ตออนไลน์ค่ะ BTS Permission to Dance on Stage เนื่องจากเขานะคะมีอาการบาดเจ็บที่ขา มีอาการบาดเจ็บที่น่องในการแถลงบน Weverse นะคะของ Big Hit Music ระบุว่า วี BTS นะคะรู้สึกเจ็บปวดที่น่องในระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ต เขาได้รับการตรวจและรักษาที่โรงพยาบาลใกล้เคียง อาการบาดเจ็บน่าจะเกิดขึ้นในระหว่างการซ้อมคอนเสิร์ต Permission to Dance on Stage ซึ่งมีกำหนดในวันที่ 24 ตุลาคม หลังจากการปรึกษาทางการแพทย์แนะนำว่าเขาจะไม่มีส่วนร่วมในการเต้นในคอนเสิร์ตในวันนี้ สวัสดีนี่คือ Big Hit Music เราต้องการให้ข้อมูลต่อไปนี้ว่าการแสดงของ วี BTS กับการแสดงคอนเสิร์ต BTS Permission to Dance on Stage ของวันนี้ V มีอาการปวดกล้ามเนื้อน่องในระหว่างการซ้อมตอนเย็นของวันที่ 23 ตุลาคม และได้ไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียงเพื่อการตรวจและรักษาทางการแพทย์แนะนำว่ากระดูกของเขาไม่มีปัญหา เขาควรงดการเคลื่อนไหวกระฉับกระเฉง เช่น การเต้นและการแสดงบนเวทีในขณะนี้ในขณะที่ตัวศิลปินเองนะคะก็อยากมีส่วนร่วมในการแสดงอย่างเต็มที่ บริษัทของเราได้ตัดสินใจที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ และลดการเคลื่อนไหวของ วี BTS ใน Permission to Dance on Stage ของวันนี้ และส่งผลให้ V จะมีส่วนร่วมในการแสดงเป็นการนั่งร้องและไม่มีท่าเต้น เราขอคุณเข้าใจ เราจะยังให้ความสำคัญสูงสุดต่อสุขภาพและความปลอดภัยของศิลปินของเราต่อไป และพยายามทำให้แน่ใจว่าสมาชิก BTS ทุกคนสามารถพบกับแฟนๆได้อย่างมีสุขภาพที่สมบูรณ์ขอขอบคุณ แฟนๆนะคะก็จะได้เห็นว่าหนุ่มๆ BTS ทั้ง 7 คนนะคะพร้อมกับการแสดงคอนเสิร์ตมากๆ หล่อดูดีนะคะ ดูสดชื่นแจ่มใส perform ดีกันทุกคนแทยองนะคะถึงแม้ว่าจะนั่งร้องเพลงบนเวที แต่เขานะคะก็มีความ so hot ไม่ไหว
ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ